คันนี้ไมล์สองหมื่นโล ปี สองพันยี่สิบสอง มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ขับสอง คันนี้ไม่เคยเคลียร์ผิวสักจุดเดิมยันเงา แล้วที่สำคัญประหยัดกว่ามือหนึ่งหลายแสนมากๆนะครับผมกับดอกเบี้ยสองบาท แล้วที่สำคัญไม่ต้องดาวน์ฟรีดาวน์ไปเลยแถมทุกอย่างที่ขวางหน้าใครกำลังหาอยู่ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เต็นท์เเก้วอนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะครับผมวันนี้ประสูได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน สวยปีใหม่ไม่น้อยตามสโลแกนเลยนะครับผมและที่สำคัญจุดพิเศษคันนี้คือหนึ่งดอกเบี้ยพิเศษสองบาทกว่านะครับผมและที่สำคัญประหยัดกว่ามือหนึ่งหลายแสนแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งเลย ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราเก็บเงินสดไว้กับตัวดีกว่าคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าสำหรับรถเต็นท์เเก้วอนงของเรานะฮะอ่ะอีซูซุตัวนี้นะครับผม มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นนะครับขับสองปีโมเดล สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น โลไปความสวยสดงดงามเดี๋ยวผมพาไปดู สีขาวเดิมนะครับผมไม่เคยเคลียร์สีเคลียร์ผิวใดๆนะ กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black ตัดกับตัวรังผึ้งนะครับผมแล้วก็จะมี double line double line สองแถบตรงนี้มาให้เป็นเขี้ยวๆนะครับสำหรับถ้าเป็นตัวท็อปมันก็จะเป็นโครเมียมไหมจะเป็นสีดำ piano black ไหมสามารถแต่งได้นะครับผมโคมไฟคู่หน้ายังสายมีไฟ daytime running light มีมาให้แล้วก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Lighting Isuzu นะครับผมเป็นไฟที่ปรับระดับสูงต่ำได้ได้เห็นชัดเจนในการขับกลางคืนผมบอกเลยว่า very cool มากๆแล้วก็เอกลักษณ์ของคันนี้นะขับไปไหนใครก็มองนะก็คือในส่วนของความหล่อของด้านหน้าแล้วก็ความหล่อของไฟท้ายด้านหลังค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆมนมนกลมๆขาวๆน่ารักนะครับผมนะก็กระจังหน้าด้านหน้าก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับตัว body รถสีขาวมันค่อนข้างโฉบเฉี่ยวพอสมควร ฉะนั้นลูกค้าใครกำลังหารถที่เป็นรถครอบครัว PPV เจ็ดที่นั่งช่วงล่างดีนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยดีกว่า Fortuner แน่นอน นุ่มไม่กระด้างนะครับผมแล้วก็อัตราเร่งดีแต่ช่วงต้นอาจจะอืดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่เรื่องประหยัดน้ำมันยกให้เขาเลยไปไปดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างครับ clean clean มนมนน่ารักน่ารักนะครับผมเราก็จะเห็นแล้วคันนี้เราได้ล้อแม็กแต่งยางแต่งดูเต็มดูแน่นซุ้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าใครที่ซื้อไปอยากจะเอาไปขาย turn เป็นยางออฟโรดก็ย่อมได้นะครับมันก็จะดูดุดันดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับผมก็จะเป็นสีดำด้านๆแบบนี้ซึ่งมันเป็นเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นผมพูดอย่างนี้ดีกว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับมันประหยัดเงินกว่ามือหนึ่งหลายแสนแล้วก็ประหยัดเงินกว่าตัวท็อปหลายแสนเลยแต่ว่าตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับขับสอง ผมว่าไม่น่าเกลียดประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดเงินด้วยก็น่าใช้บางคนเขาก็จะไปแปลงด้านหน้าก็คือใส่ไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ใส่หูกระจกตรงนี้เป็นโครเมียมมันก็จะคล้ายๆกับตัวท็อปแล้วนะครับเพราะว่ามีทีมงานอยู่ของเราซื้อตัว สามจุดศูนย์ Ultra มาก็ตัวท็อปเลยต่างกันนิดเดียวนะครับผมฉะนั้นลูกค้ากำลังหาอยู่ก็คันนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วกลิ่นใหม่เนี่ยยังอยู่ในรถอยู่เลยอ่าอยากให้มาดมกันนะครับผมนะประตูเดิมไม่มีการถอดแกะขยับหรือตั้งใหม่ใดๆนะครับสันประตูคมกริบไม่มีรอยสีกระเทาะออกนะครับมีตีนบันไดราวบันไดมีมาให้หมดฉะนั้นไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่ตัวบอดี้และสังเกตว่าโป่งหน้าโป่งหลังของเขามันค่อนข้างโป่งออกมาใส่ออฟโรดผมว่าแน่นดูสวยมากนะครับแต่ทรงแบบนี้ก็สวยเช่นเดียวกันก็ประหยัดเงินไปได้หลายหมื่นเช่นเดียวกันกับแม็กยางชุดนี้ได้ความหล่อเท่ได้รถแต่งมาแล้วนะครับแต่เครื่องเดิมนะไปมาเดินตามกันต่อเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูความสวยงามของไฟท้ายด้านหลังกันนะครับผมไฟท้ายข้างหลังก็จะเป็น แอล อี ดี เส้นแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนมากสำหรับ มิวเอ็กซ์ มิวเอ็กซ์ เนี่ยเป็นรถที่อยู่คู่คนไทยมาหลากหลายปีเลยนะครับผมหลายปีมาตั้งแต่รุ่น generation แรกจนมาถึงทุกวันนี้เป็นโฉมนี้แล้วก็ตอนนี้มีตัวโฉม minor change มาแล้วก็ต่างกันนิดหน่อยแต่คือราคามือหนึ่งก็แพงขึ้นมาแต่คันนี้ผมบอกเลยราคาถูกมากๆไม่ถึงล้านนะครับผมมีกล้องหลังมาให้ตัวนี้มีจอมาให้นะครับผมด้านหลังก็เดิมๆ clean ๆใครอยากได้แต่งยังไงก็สามารถใส่กันได้ด้านหลังมีไฟส่องสว่างมีมาให้นะครับผมเสพเก็บสัมภาระได้เยอะเลยสามารถพับเบาะแถวตอนกลางได้พับเบาะแถวตอนหลังได้เช่นเดียวกันหรือว่าเราจะพับเบาะแถวที่สามขึ้นมาเป็นนั่งเจ็ดที่นั่งได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีแอร์หลังตั้งแต่ด้านหน้าตอนกลางตอนท้ายมีให้หมดเลยอันเนี้ยเข้ามาซูมกันเดิมๆครับไม่มีการแกะถอดขยับใดๆเดิมยันเงาจริงๆก็ถ้าชอบติดต่อพัสดุมาได้ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า สองเดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันแบบเร็วๆรัวๆให้ดูทุกจุดเลยไป ภายในของเจ้า มิวเอ็กซ์ นะด้านบนนี้ก็ยังทำไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยนะครับใหม่มากๆเวลาเราจะขึ้นเราเหยียบบันไดแล้วเราโหนขึ้นแบบนี้ได้เลยปั๊บง่ายๆสบายๆนะเดี๋ยวขออนุญาตขอปิดประตูนิดนึงไม่รู้มันจะมืดไหม มืดไหมเอ่ยเดี๋ยวเปิดกระจกช่วย ดีไหม ไฟนะครับผมเป็นไฟสีขาวมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วจากโรงงานเลยนะครับภายในค่อนข้างเรียบง่ายดูดีนะครับผมดูหรูพอสมควรซึ่งอตอนโฉมแรกเลยปีสิบ ปีประมาณสิบเก้า ยี่สิบอ่ะตัวยี่สิบของตัวเริ่มต้นตัวนี้เนาะเขาจะไม่มีจอมาให้แต่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นปียี่สิบสองนะครับเขาก็จะมีจอที่ทัชสกรีนเมนูภาษาไทยเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธ Apple CarPlay เนี่ยสามารถเชื่อมต่อเขาได้นะครับผมแล้วก็จะมีกล้องหลังมีมาให้ด้วยก็ถือว่าครบเครื่องครบครันพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ในตรงนี้คอนโซลนะครับผมเขาให้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮออโต้ start stop โหมดลงโค้งลงเขาการลื่นการถลายมีให้ครบหมดแล้วนะแล้วก็เนี่ย ในส่วนของตัวหน้าจอเราแทบจะยังไม่ได้เอาฟิล์มสติกเกอร์เดิมจากโรงงานออกเลยนะครับก็มีเกียร์ออโต้มีแอร์นะครับผมดูแลง่ายๆใช้ง่ายๆนะครับผมมี ยู เอส บี ต่างๆก็สามารถเชื่อมได้ที่ตรงนี้นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นวัสดุบุนุ่มนะตรงนี้แล้วตัวเบาะเป็นเบาะผ้า ปรับอัตโนมือนะครับทั้งคันเลยนะครับเราสามารถเปิดแอร์หลังได้ที่ตรงหัวเข่าฝั่งขวานะจะเป็นรูปใบพัดเราสามารถกดตรงนี้ได้แล้วเราก็สามารถที่จะปรับระยะไฟหน้าขึ้นลงที่ในส่วนของตัวหัวเข่าฝั่งขวาตรงนี้ได้เลยนะครับผมอยู่ตรงนี้พวงมาลัยจับกระชับมือนะครับผมพวงมาลัยจับกระชับมือเป็นพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดได้หมดเลยก็ ก็ไม่ได้มีอะไรเดิมๆสวยๆอยู่แล้วสำหรับ มิวเอ็กซ์ คันนี้นะครับไมล์ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่มากๆนะครับในส่วนของตัว Airbag นะครับผมก็จะมี Airbag ทั้งคนนั่งและคนขับนะครับผมฉะนั้นความปลอดภัยมีแน่นอนฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยวัสดุเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับผมไม่มีการรอยถลอกใดๆรถใหม่มากจริงๆที่สำคัญชอบตรงนี้มีที่ใส่แว่นมาให้ด้วยไปไปลองนั่งด้านหลังกันดูว่ามันจะเย็นไหมแล้วกว้างไหมสำหรับรถ PPV ของ มิวเอ็กซ์ คันนี้ไปกันต่อ ด้านหลังนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดพัดลมนะแรงเบาได้ถึงสามระดับเลยที่ control ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างสีขาวมีมาให้แล้วผมชอบ มิวเอ็กซ์ อย่างหนึ่งคือมันเอนนอนแบบนี้ได้เลย สบายสบายนะหรือว่าเราจะอ่านั่งแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ ประมาณนี้หรือเราจะพับเบาะนอนลงมาก็ได้เช่นเดียวกันในส่วนของตัวเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมเนียนกริบเลยแทบจะไม่ค่อยมีคนใช้คนนั่งเลยก็ว่าได้ฉะนั้นรถใหม่ๆแบบนี้อย่าปล่อยผ่านนะครับผมใครกำลังหาอยู่ใครกำลังมีความตัดสินใจจะซื้อตัวใหม่ตัวเก่าหรือจะซื้อมือหนึ่งลองเข้ามาดูคันนี้ก่อนนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแล้วของแถมโปรโมชั่นดอกเบี้ยเพียบเหมือนมือหนึ่งเลยแต่คันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับไปไปห้องเครื่องกันต่อแต่ห้องเครื่องเพิ่งคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างเละนิดหน่อยไม่เป็นไรไปชมกัน โอเคเปิดฝากระโปรงมานะครับผมก็ภายในห้องเครื่องเขานะครับผมดูแน่นดูเต็มเลยนะครับผมเดิมทุกจุดนะครับผมทั้งฝากระโปรงทั้งฝากระโปรงด้านในแล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านนอกนะครับผมไม่มีการถอดแกะขยับใดๆโครงสร้างเดิมหมดนะครับผมไม่มีชนหนักที่ความจมน้ำตัดต่อเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมประหยัดน้ำมันสุดๆผมบอกเลยก็ใครกำลังหาใช้อยู่ติดต่อพระสุมาได้เลยศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองนะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนของแถมเพียบร้านเราสำนักงานใหญ่อยู่ที่โคราชนะครับผมอยู่เขตจอหอนะสำหรับลูกค้าท่านใดมาไม่ถูก add ไลน์ผมมาขึ้นเบอร์เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง มาเดี๋ยวผมส่ง location ให้แล้วก็สามารถที่จะส่งเซ็นเคสได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะก็มีบริการส่งรถทั่วประเทศไทยมีบริการเซ็นเคสเคนไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยไม่ลูกค้าไม่ประสงค์มาดูรถอยากซื้อรถแบบไม่เห็นรถเดี๋ยวผมจะถ่ายดูไว้ทุกจุดทุกมุมแล้วก็ไปสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลยคันนี้ราคาไม่แพงนะครับผม เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนถูกใจต่อรองมาได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พระสูด้วยนะวันนี้พระสูลาไปก่อนสวัสดีครับ